สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้อยู่กับผมสี่เหมือนเดิมนะฮะ และในวันนี้นะครับเรากลับมาอยู่ใน Roblox Rider world นะครับ แล้วก็ ในวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการหาของแต่งหรือ costume ต่างๆนะครับ ใน map Rider world นะฮะ ตัวอย่างก็คืออย่างปีกที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งเป็นปีกผีเสื้อจาก ไอชิน Kamen rider นะครับ เป็นตัวร้ายนะฮะ ผมไม่รู้นะครับว่ามันคือตัวอะไรนะฮะ ผมไม่ได้ดู เราจะมาเริ่มกันเลยนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะ ที่แรกนะครับ ให้เรามาตรง เอ็น พี ซี คนนี้นะครับ นี่ ให้เรามาคุยกับเขานะฮะ แล้วให้เรามาตรงที่ช่อง crafting นะครับ แล้วไปที่ custom customic นะฮะ แล้วเราก็จะเห็นพวกนี้นะครับ ก็คือเป็นพวก ของสวมใส่ทั้งหมดเลยนะฮะ ก็คือของเอาไว้ประดับนะครับ อย่างนี้คือกล้องของ ดี เค นะฮะ ของที่ต้องใช้นะครับจะเป็น Tear Photo Refine Scrap แล้วก็ Hunter Catalog นะครับ แล้วก็ไอของพวกนี้นะฮะ ซึ่ง จริงๆผมไม่แนะนำให้ craft นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเปลืองแล้วก็เสียเวลานะฮะ เพราะว่าวิธีการหาของมา craft พวกนี้นะครับ เราต้องหา ไอ ลิลินนะครับ ซึ่งวิธีการหาลิลินเนี่ย เราต้องเอาไฟเบอร์นะครับ ซึ่งมัน drop จากมอนแถวริวคีนะครับ แล้วให้มาคุยที่ เอ็น พี ซี คนนี้นะฮะ เขาต้องการไฟเบอร์ไฟเบอร์สิบหกนะครับ แล้วก็ ถ้าเราเอาไฟเบอร์สิบหกอันมา trade ให้เขานะครับ เราก็จะได้ลิลินหนึ่งอัน แบบนี้เลยนะฮะ ซึ่ง จากที่เราดูแล้วเนี่ยคือมันไม่ค่อยที่จะคุ้มนะครับ ซึ่งมันเสียเวลาในการฟาร์มนะฮะ แล้วก็ไอของพวกนี้นะครับ มันไม่ค่อยเท่ด้วยนะฮะ งั้นเราจะมาดูวิธีการหาวิธีต่อมานะครับ วิธีต่อมานะฮะก็คือการตีมอนนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะรูปมอนให้นะครับ กับ ของที่จะ drop นะฮะ มา งั้นเรามาดูกันเลยนะฮะ ของพวกแรกนะครับ คือพวกผ้าคลุมพวกนี้นะฮะ ผ้าคลุมพวกนี้นะครับ จะได้จากการตีพวก boss fight นะครับ กับไคสานะฮะ มี Inferno Scarf Invisible แล้วก็ Go นะฮะ ก็พวกนี้ drop จาก boss fight นะครับ ต่อมานะครับจะเป็น Skull Mask นะฮะ หรือหน้ากากของ Skull หน้ากากของ Skull นะครับ จะ drop จาก Eternal นะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็น ไอผ้าคลุมของเอสนะฮะ ซึ่งผ้าคลุมชิ้นนี้นะครับ จะ drop จาก มอนที่มีชื่อว่า Flying Sugo นะฮะ หรือจะมีอีกวิธีหนึ่งแล้วก็วิธีต่อมานะครับ จะเป็นวิธีการสุ่มได้จากกล่องนะฮะ ก็คือ กล่อง Rider War นะครับ โอกาสที่จะ drop นะครับ จะมี ปีกของอังนะฮะ แล้วก็ Eternal Cape นะครับ หรือผ้าคลุม Eternal White Emblem Saga Emblem นะฮะ แล้วก็ Delta Emblem นะครับ ส่วน Emblem เนี่ยก็คือของพวกนี้เลยนะฮะ นี่ จะเป็นของชิ้นนี้นะครับ นี่ ก็คือชิ้นที่ผมใส่อยู่ตอนนี้เลย นี่แบบนี้นะฮะ หรือจะมีใครใส่ Emblem นะครับ วิธีพวกนี้นะฮะ นอกจากจะหาได้จากกล่อง Rider War นะครับ ก็ยังสามารถไปลงบอสรัดของไฟได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วนของอังนะครับ ของอังมีอยู่สองวิธีที่จะได้นะครับ ปีกอัง ปีกอังนะครับ วิธีแรกนะฮะ ก็คือให้เรามาที่ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับ นี่ Dimension Store นะฮะ คุยไปเลย แล้วให้เรามาดูอันข้างบนนะครับ ปีกราคาแพงของอังนะครับ นี่ คือราคามันเนี่ยหนึ่งชิ้นนะครับ หกสิบสี่ Dimension Fragment นะฮะ แล้วเราต้องเอาไป craft ที่ เอ็น พี ซี ในดันอีกนะฮะ หรือจะเป็นแขนอังอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คืออัง part อันนี้นะครับ วิธีการได้รับนะฮะ ก็คือการไปลงดันโอ๊ตนะครับ หรือว่าตีอังนั่นเอง ก็วิธีการหาของแต่งคร่าวๆ ก็ต่อมานะครับจะเป็นไอเกียร์วิธีได้รับเกียร์วิธีสุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นพวกเกียร์ เอ้ยไม่ใช่เกียร์นะฮะ เป็น costume limited นะครับ อย่างปีกของเซโร่ที่ผมใช้นะฮะ ก็คือต้องไปลง boss rush นะครับ boss rush ของคริสต์มาสนะฮะ หรือว่า boss rush ที่เป็นประจำของอีเวนต์ก็จะมีเกียร์ที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้มาจนจบนะครับ ก็ทางช่องเรานะครับ มีกลุ่ม Discord ให้เข้า แล้วก็มีกลุ่ม Roblox เอาไว้ขายเสื้อนะฮะ ส่วนกลุ่ม Discord เนี่ยก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ